สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพรรณพามาเที่ยวงานบ้านและสวนแฟร์นะคะ วันนี้มีการประกวดนะคะ ก็มีบอนไซแล้วก็มีแคคตัสนะคะ วันนี้บอนไซของเรามีทั้งหมด5ประเภทนะคะ มีบัณฑิต มีไม้เก่า มีไม้ใหม่ มีไม้จิ๋วแล้วก็มีชุดศิลป์แล้วก็มีชุดไม้นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวพี่แก้วเอาต้นไม้มาให้ดูกันเนาะว่ามีใครติดรางวัลกันบ้างนะคะ ตามพี่แก้วมาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในงานบ้านและสวนแฟร์นะคะ เรามาพาชมต้นไม้
ดีแล้วแหละจำอยู่คนเดียว
ตรงนี้นะคะ ก็มีไม้บัณฑิต อันนี้ติดโบแล้วนะคะ เริ่มติดโบกันแล้ว ตรงนี้เป็นไม้เก่า เป็นเพมหน้านะคะ เพมหน้าเกาะหิน พอกล้องพี่แก้วไม่จะไหว มันกว้างนิดนึง นี่เป็นโมกนะคะ โมกหนูราค่ะ ใหญ่ๆเราก็มีนะคะ เทียนทะเลค่ะ เทียนทะเล3ลำนะคะ นี่เป็นเทียนทะเลกิ่งกอแล้วก็ติดซากด้วย เพมหน้าค่ะเทียนทะเลหน้าทรงต้น เทียนทะเลค่ะ ไม้สามทรงต้นนะจ๊ะ ให้ดูกิ่งจังเลยค่ะสวยมาก อ่ะ ติดโบนี่แปลว่าติดรางวัลนะจ๊ะ ตรงนี้เป็นไม้สัง ไม้สังเกาะหินค่ะ อ่ะ ติดโบเราต้องสควอตให้ดู ต้องแปลกใจนะคะ เวลาเราไปเที่ยวตาม บอนไซที่ไหนแล้วเห็น นักเล่นทั้งหลาย นั่งสควอตกัน เขาไม่ได้มาปั้นก้นแต่อย่างใดนะคะ เขาไม่ได้ปั้นก้นหรือว่าต้นขาแต่อย่างใด เขามาดู ตรงนี้เป็นเพมหน้านะคะ ติดซากนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้ติดโบอีกแล้วนะคะ ติดโบ2งานแล้วนะคะ ได้ยินว่าย้ายค่ายไปแล้วด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เป็นรางวัลนะคะ ของวงการบอนไซ ตะโอค่ะ โมกหนูรา ไกลค่ะ มันไกลภูเขา พื้นที่มันแคบอะนะคะ แล้วพี่แก้วก็ไม่สามารถเดินได้ เทียนทะเลค่ะเทียนทะเลติดฝ้า ข้างแข็งนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กับไม้เก่านะคะ มะขามค่ะมะขามตกกระถางพยายามจะทำให้เต็ม สวยนะจ๊ะ ถัดจากไม้เก่านะคะเป็นบอนไซไม้ใหม่ค่ะเจ้าของเขาก็ลุ้นอยู่นะคะพี่แก้วจะเดินตรงไหนดีเนาะตรงนี้เป็นหลังไม้ค่ะไม่ใช่หน้าไม้นะจ๊ะ เทียนทะเลน่ารักค่ะ เทียนทะเลอีกต้นนึง ตัวนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ โกค่ะตะโกนาเสียบตะโกหนูนะคะ เป็นรางวัลยอดเยี่ยมประเภทไม้ใหม่ ตะโกนนี่ตะโกหนูแท้นะจ๊ะ เทียนทะเลค่ะเทียนทะเลตกกระถาง รางวัลประเภทไม้น้องใหม่ มะนาวเทศค่ะ สนนะคะคือพี่แก้วไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องสนแต่อย่างใดอันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นสนปฏิพัทธ์หรือสนทะเลนะคะแต่ ดูความ ค่ะแล้วนี่ก็คือ สนนะคะคือพี่แก้วด้อยความรู้จริงๆเรื่องสนอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นสนทะเลหรือว่าสนปฏิพัทธ์รอเจ้าของมาตอบนะคะตอนนี้ก็ติดรางวัลนะจ๊ะ เป็นไม้น้องใหม่ค่ะ ไม้น้องใหม่อีกต้นนะคะเป็นเพมหน้าค่ะเพมหน้าทรงต้นนะคะ เข็มค่ะเดาว่าเป็นเข็มแดงนะคะเพราะดูจากใบแล้วนะคะ เป็นเบอร์1ด้วยนะคะ number one นะคะมาค่ะ เข็มหน้าเกาะหินค่ะ ชาฮกเกี้ยนนะคะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะปีนี้ไม้มาเยอะกว่าปีที่แล้วนะคะ คนบอนไซให้ความสนใจกับงานบ้านและสวนพอสมควรนะคะวันนี้นี่คือไพรนะคะไซ ช้อนเงินช้อนทองอันนี้หมากเล็กหมากน้อยค่ะทรงต้น สายฝนหรือสายรุ้งนะพี่แก้มไม่แน่ใจนะจ๊ะเป็นทรงตกกระถางน่ารักเชียว หลินซามนะคะเป็นหลินซาม ใบกลางนะคะเป็นหลินซามสายลำต้นนี้อยากจะบอกว่ารายละเอียดสวยนะจ๊ะ ชอบอะค่ะหาเจ้าของไม่เจอเหมือนกันนะคะติดโบน้องใหม่นะคะ อันนี้เป็นไผ่ค่ะไผ่น่ารัก เพมหน้าเกาะหินค่ะจะพยายาม เป็นเพมหน้าเกาะหินนะจ๊ะจบจะสวยกว่านี้นะคะนี่ขนาดยังไม่จบนะจ๊ะได้น้องใหม่เป็นรอง อีกฝั่งหนึ่งเป็นข้าวตอกค่ะข้าวตอกพระร่วง ข้าวตอกพระร่วงเกาะหินนะคะมองกันไกล <laughs> เป็นข้าวตอกพระร่วง เป็นเกาะหินนะคะตอนแรกคิดว่าเป็นทรงต้นเกาะได้แน่นมากเลยนะคะ หาเจ้าของไม่เจอเช่นกัน ฝั่งมาค่ะ กระถินค่ะ หูกระจงค่ะ ไซค่ะ ไซจิ๋วๆนะจ๊ะ ต้นนี้คือมะสังค่ะ อันนี้น่ารักเชียว อันนี้ได้ใจนะคะ ได้ใจกรรมการค่ะ อาจจะไม่มีโบนะคะ แต่ได้ใจ ต้นนี้เป็นชา เป็นเพมหน้านะคะ เป็นเพมหน้าทรงต้นค่ะ เชอรี่แคระค่ะ จริงๆต้นนี้สวยมากเลยนะ แต่ว่าถ้ามีดอกเต็มนะสวยกว่านี้แน่นอน ไม่มีโบนะจ๊ะ แต่ได้ใจกรรมการเช่นกัน ต้นนี้บ๊วยน้ำค่ะ เป็นบ๊วยน้ำเกาะหินนะคะ หินสวยพี่แก้วชอบ แหละนะจ๊ะ ถัดออกมานะคะ เป็นหลินซาม แบบวันนี้หลินซามมาทั้งหมด3ต้นนะคะ เป็นหลินซามเกาะหินค่ะ เทียนทะเลค่ะ เป็นเทียนทะเลตกนะจ๊ะ ต้นนี้ ไม่รู้จริงๆแบบเข้าใจว่าเป็นไม้นอกอะค่ะ โหนลานะคะ โหนลาทรงต้นค่ะ น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ ติดโบทั้งคู่เลยนะคะ เป็น กลิ่นสวยนะจ๊ะ มะนาวเทศค่ะ มะนาวเทศสองต้น คือตรงนี้มันแคบอะเข้าใจปะมันก็เลยมองไม่เห็น ไซนะคะ ไซใบกลม ติดโบนะจ๊ะ หมากค่ะ เป็นหมากเกาะหิน อันนี้แอบปลื้มหิน เวลาเรามองนะคะ คือต้องใช้ความ อันนี้มาก <laughs> นี่เป็นไกลค่ะ ไกลภูเขานะจ๊ะ ชาฮกเกี้ยนค่ะ ติดลูกด้วยนะ น่ารักไหม เพมหน้าค่ะ เพมหน้าค่ะ เป็นเพมหน้าสองต้น ความลำบากในการถ่ายทำเล็กน้อย อันนี้โชคดีว่า ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ ไม่ใช่ไม่มีใครสนใจนะคะ ไม่สามารถเข้ามาได้ ต้นนี้เป็นสนค่ะ สนปฏิพัทธ์ ตะโกหนูค่ะ เป็นตะโกหนูเสียบนะคะ เป็นตะโกหนู เป็นตะโกนาเสียบตะโกหนูค่ะ สองต้นนะจ๊ะ สาวิตรีค่ะ สาวิตรี อ๋อ คือ เป็นต้นสูงอะค่ะ แล้วพี่แก้วไม่สามารถ อันนี้ได้ เดี๋ยวจะไปดูอีกทางให้ ตอนนี้ติดโบนะคะ อันนี้รู้ใช่ไหมว่าเป็นไม้ใคร รู้ที่ใครก็รู้ค่ะ อันนี้ เป็นโหนลาค่ะ โหนลาทรงต้นจิ๋วๆนะคะ โหนลา มือนกัน เข็มแดงค่ะ ยังไม่จบไม้น้องใหม่นะคะวันนี้ไม้น้องใหม่ส่งมาทั้งหมด61ต้น ข่อยค่ะ ข่อยค่ะ เห็นไหมคะคนกำลังเกาะอยู่ คนไม่สามารถเข้ามาได้รู้สึก อันนี้หลังไม้เดี๋ยวพี่แก้วจะไม่ถ่ายนะจ๊ะ ดูบรรยากาศรอบๆก็ยังเกาะรั้วอยู่นะคะอันนี้ใช้ความเป็นอภิสิทธิ์ชนนิดหนึ่ง อันนะ ตอนนี้เป็นเกล็ดปลาหมอค่ะเกล็ดปลาหมอน่ารัก เวลาเราดูแบบนี้นะคะเวลาเขาตั้งเห็นไหมคะจะมีถาด ไซค่ะเป็นไซใบมะดัน อายุเก่าแก่นะคะต้นนี้ ตะโกค่ะ ตะโก สูงอ่ะ เดี๋ยวนะเวลาถ่ายนะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นชาฮกเกี้ยนค่ะ ชาฮกเกี้ยนนะคะ เป็นทรงธรรมชาติดูซากดิเป็นโพรงเลยนี่คือเป็นลักษณะของชาฮกเกี้ยนเลยนะคะคือเขาก็จะชอบเป็นแบบนี้แหละ พี่แก้วรู้แล้วล่ะว่าเราควรจะไปถ่ายตรงไหนและไม่ควรถ่ายเกินตรงนี้นะเราต้องไปถ่ายอีกซอก ปอค่ะ ปอทะเล หมากนะคะเป็นหมากทรงต้นค่ะ ดูรากซะก่อนนะคะ ส่วนหนึ่ง ต้นนี้นะคะดูรากนะคะแล้วก็กิ่งนะคะความสมบูรณ์ของใบแล้วก็ความสมดุลและก็ความสวยงามองค์ประกอบโดยรวมอันนี้ที่กรรมการเขาใช้ตัดสินนะคะ บวยน้ำค่ะบวยน้ำเกาะหินชอบจัง ชอบหิน แล้วเดี๋ยวให้ดูกิ่งนะคะอย่างที่บอกนะคะความสวยงามความสมบูรณ์ความสมดุล ความสะอาดของกระถางอย่าลืมการจัดวาง หูกระจงค่ะเป็นหูกระจงแคระนะคะเป็นไม้ที่เลี้ยงยากอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ นะคะไม่ค่อยเห็นในสนามสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นไม้ที่โตช้ามากๆเลย นะจ๊ะก็เลยได้ใจ ข่อยค่ะ ข่อยไม่ค่อยเจอใช่ไหมใบเล็กขนาดนี้คนเลี้ยงเลี้ยงได้ดีมากเลยนะคะ เห็นไหมคะกระชับมาก ถัดมาอีกก็คือชาฮกเกี้ยนค่ะ นี่ขวัญใจเราตอนนี้เราเริ่มรักสวนทรายแล้วนะรู้สึกว่าสวนทรายเป็นอะไรที่แบบ สวยอะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะ หรือเขาต้อง นี่คือสวนทราย โอ้ยมีความลำบาก สวนทรายน่าจะมาจากทางใต้นะคะเพราะว่าพี่น้องทางใต้เลี้ยงสวนทรายได้ดี กลับมาให้ดูอีกทีหนึ่ง ไม้น้องใหม่ค่ะ
คุณภาพครับแต่คุณภาพมันก็ไม่เป็นไรครับเราก็แบ่งกันไป
ส่วนนี้เป็นสวนไม้จิ๋วแล้วนะคะเป็นโซนไม้จิ๋วค่ะ ไม้จิ๋ววันนี้เรามากันเยอะมากนะจ๊ะ ต้นนี้คือเทียนทะเลนะคะเป็นเทียนทะเลจิ๋วๆเห็นติดโบไหมจ๊ะ ไม้จิ๋วทั้งหมดนะคะมี10รางวัลค่ะ เงิน1แล้วนะคะนับ1นะคะ นับ2ค่ะ นับ2นับ3นะคะ ต้นนี้คือเกล็ดปลาหมอค่ะเกล็ดปลาหมอก็เป็นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะที่เลี้ยงง่ายเอ้ยไม่ใช่ หาตอง่ายมากแต่เลี้ยงได้ยากมากเลยนะคะเกล็ดปลาหมอเป็นไม้ถือว่าเป็นไม้ปราบเซียนอีกต้นหนึ่งนี่คือเกล็ดปลาไม่ใช่ปลาหมอหนูด้วยนะนี่ปลาหมอแท้นะคะเป็นต้นเดียวในงานแล้วก็สมบูรณ์มากเลย นะคะต้นนี้บ๊วยค่ะ เป็นบ๊วยน้ำ นี่มัน backdrop นะมันก็เลยดูอย่างเริ่ม ต้นนี้ เป็นสนเลื้อยนะคะ เห็นไหมคะอุ้ยเขาวางขีโดดเด่นมากเลยอะค่ะ เด่นมาก เมื่อกี้นับที่เท่าไหร่แล้วอะ <laughs> จำไม่ได้แล้วเอาละตีว่าติดโบแล้วกันนะคนที่ไม่ติดโบก็สวยนะจ๊ะ ต้นนี้ เพมหน้าค่ะเป็นเพมหน้ารากโยงแล้วก็ตกกระถางลงมา เพมหน้าเหมือนกันค่ะเป็นเพมหน้ารากโยง เชอรี่แคระค่ะ หลินซามนะคะเป็นใบเล็กค่ะเห็นไหมเอ่ยติดโบนะจ๊ะ สวยไหม โมกหนูลาค่ะเห็นโบเข้าไหมคะมีดีกรีนะจ๊ะ ชอบไม้จิ๋วแล้วล่ะ ถ่ายง่ายจัง <laughs> ไม้ใหญ่ถ่ายยาก อันนี้คือหนูนะคะ อันนี้คือหนูนะคะ เพมหน้าทรงต้นค่ะ ป่าเพมหน้านะคะเป็นเพมหน้าป่ารากเดียว ต้นนี้ก็เพมหน้าป่ารากเดียวเหมือนกัน ไซค่ะ เพมหน้านะคะ ได้อารมณ์ฤดูใบไม้ร่วงมากคือไม่มีใบเลยค่ะ ต้นนี้โมกค่ะโมกหนูลา ต้นนี้เพมหน้าเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะต้นนี้คือบ๊วยน้ำนะคะเป็นบ๊วยน้ำทรงต้น ต้นนี้เป็นบ๊วยน้ำเช่นกันค่ะเป็นบ๊วยน้ำตกกระถาง ค่ะติดโบนะคะ สวย นี่เป็นอารมณ์ หนูลาค่ะ หนูลาค่ะ พิจารณานะคะ ความสมบูรณ์ ความสมดุล ความเก่าแก่ของราก เพมหน้าค่ะเป็นเพมหน้าตกกระถางรากโยงแล้วก็ตกกระถาง หนูลาค่ะ จัดองค์ประกอบสวยนะคะ อันนี้ให้ดูตัวอย่างนะคะต้นนี้จัดองค์ประกอบสวย ติดโบ สวัสดีค่ะเฮีย นี่เฮียเซ็งค่ะ อ้าวพี่แก้วสวัสดีค่ะ อุ้ยพี่แก้วส่งมากี่ต้นเนี่ย โอ้ยไม่เห็นอะไรเลยอะชุดศิลป์น่ะถ่ายยากมาก ชุดศิลป์น่ะ คือมันถ่ายยากมากเลยอะมันไม่มี backdrop พยายามดูกันว่าพอดีไหม นี่ชุดศิลป์ที่ได้รางวัลทั้งหมดนะคะ เป็นชุดศิลป์นะข้างบนเป็น เข็มแดงค่ะ เป็นตกกระถางดูการวางไม้ของชุดศิลป์นะคะ ก็จะมีการล้อกัน ลงมา แบบนี้ ถัดจากชุดศิลป์อันนี้ยังเป็นชุดศิลป์อยู่นะคะเป็นชุดศิลป์ที่อลังการมากพี่แก้วถ่ายได้ไม่หมด <laughs> ขอโทษ อันนี้เป็นไม้ล้อของชุดศิลป์อยู่นะ ถัดมาเป็นไม้ต่างประเทศนะคะ เราวัดกันยังไงคะไม้ต่างประเทศ อันนี้สนค่ะ สนดำ ฮิโนกิ <laughs> ความ ไม่มีความถนัดเรื่องไม้ต่างประเทศเลยแต่ การแบ่งประเภทไม้ต่างประเทศก็คือไม้นำเข้านั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสนต่างๆ จูนิเปอร์สนดำ ฮิโนกิ อิโตกาวะ ต้นนี้จูนิเปอร์ค่ะ จูนิเปอร์ไต้หวัน อันนี้สนดำนะคะ นี่จูนิเปอร์ค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของไม้นำเข้าไม่เกิน 50 เซน เราแบ่งประเภทความสูงของไม้นำเข้านะคะ เป็น 20 กับ 30% อันนี้ไม่เกิน 50 เซนนะคะ ต้นนี้สนดำค่ะ อันนี้คือชามนุ้ย ชามนุ้ย เดี๋ยวพยายามอ่านออกเสียง ชามนุ้ยเป็นไม้นอกนะคะ เป็นไม้นำเข้าจากเวียดนาม คือ ไหนมันมีดอกด้วยนะ ดอกอยู่ไหนหาไม่เจอ อันนี้เป็นไม้ต่างประเทศนะคะ เป็นจัดเป็นพวกไม้นำเข้าไม่เกิน 20 เซนนะคะ ตอนนี้สนดำค่ะ อิโตกาวะชิมปากุ ขึ้นไปอ่านไม่ใช่อะไร อิโตกาวะชิมปากุ สนดำค่ะ ส่วนมากเรานำเข้าสนดำนะคะ และก็เมเปิล แต่จริงๆติดรางวัลนะคะ คือรางวัลอยู่สูง สนดำค่ะ นี่ก็สนดำ อิโต ตัวเล็กมาก ชิมปากุอิโตกาวะนะคะ ตรงนี้ก็มาเป็นส่วนของชุดศิลป์อีกแหละ คือมันกว้างไง มันถ่ายได้แค่นี้ คืออยู่ไกลอะค่ะมัน สังเกตดูการวางไม้นะคะ อยากให้ทุกคนดูใครที่สนใจการทำชุดศิลป์นะคะ ลองเข้าไปดูตามเพจต่างๆ ที่เขามีการจัดวางไม้จากีแล้วก็มีหินมีไม้ล้อ ลักษณะก็จะมีไม้ล้อมีหิน ประมาณนี้ โอ้ยยิ่งใหญ่